นี่เหรอ
ฮะ
เขินเขินไม่เขิน <laughs> ครับ
ไม่เขิ น
เสียงมึงอะ โอเคนะคะ
<laughs>
เราอะเขิน
เรา เขา อ่ะถามเรื่องละครก่อน
ครับ
แบบว่าอุ้ยน้ำตาแตกกันมากเลย
โอ้ครับใช่ใช่ใช่คือต้องขอขอบคุณก่อนครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ทำให้ตัวเฮียต้ากับกัสมะเนี่ย
ซ่านเสน่หา อืม
ออกจาก โทรทัศน์อะ
อืม
มาอยู่เหมือนว่าเป็นเฮียจริงๆของแต่ละคนเลยเพราะว่าเวลาผมอ่านคอมเมนต์ต่างๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนผูกพันกันเลยครับเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วทุกคนจะเรียกเฮียต้าหมดอืม
เหมือนทุกคนก็อินจะไป เผาช่องจะไปตีผู้จัดแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ขอบคุณมากๆดีใจครับดีใจที่ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเป็นกระแสเยอะมากๆเพราะว่าอาจจะด้วยละครที่ให้เฮียต้ามีความสุขมามากๆเลยครับ
อืม อืม
แล้วพอวันเดียว หักเลยแล้วเบรกแรก
เออ เออ
โอ้โหแบบทุกคนสะเทือนใจใช่
น้ำตาแตกกันท่วม จอเลยวันนั้น
ใช่ใช่เราขนาดเราแบบอ่านบทใช่ไหมครับแล้วก็แสดงด้วยแล้ววันนั้นผมก็ดูสดด้วยครับ
ไปอ่านคอมเมนต์ อืม อืมอืม
เรายังแบบโอ้โหน้ำตาแตกเหมือนกันเศร้าเหมือนกัน
เล่น เล่นเองร้องไห้เอง
ใช่ใช่มันสะเทือนใจ
เออตอนที่แสดงก็ไม่ได้รู้สึกว่าขนาดนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ ไม่คือตอนแสดงอะเราเป็นกัสมะ
อืม
มันจะไปอยู่ในช่วงความคิดที่ว่าเราจะไปหาคุณแก้วอยู่ในความรักความเป็นห่วงต่างๆ
อืม
แต่พอเรามาดูภาพรวมในฐานะของคนดูอะ โอ้โหเขาน่าสงสารจริงๆอะครับอืม
อืม อ่านคอมเมนต์ไปแล้วปลื้มปริ่มเลยไหมคะ
โหปลื้มมากอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆครับทั้งใน Twitter มีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆส่งให้ดูนะครับแล้วก็ใน IG ของเราโอ้น่ารักมากครับ happy แล้วก็ปลื้มทุก
หลังจากนี้จะมีโผล่ใหม่ไหมคะเฮียต้าเฮียต้าจะมีโผล่ใหม่ไหมคะ
จ๋า เฮียต้าหมายถึงวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันสุดท้ายก็จะมีโผล่มาให้หายคิดถึงกันอยู่
เออ
<laughs> ครับฝากแฟนๆชมด้วยครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับพี่เดี่ยว
สำหรับผมถือว่าสำเร็จมากๆเลยเพราะว่า จุดมุ่งหมายของการทำงานนะครับทุกหน้าที่เลยนะครับตั้งแต่ผู้จัดทีมงานนักแสดงเนี่ยสุดท้ายเราต้องการให้แฟนๆมีความสุข
พี่เดี่ยวระวัง
ช่วงไหนช่วงจ๋าอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กัดเนาะ โอเคอยู่นี้อยู่นี้
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่ากัดนะคะ
พี่เจ้าอย่าไปตีมันเดี๋ยวมันก็ไป
ไม่ได้ตีแค่แบบว่าให้มันแบบ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้า พี่เดี่ยวเดินหลบไปก่อน
มันชอบมันชอบมันชอบ
ได้ไหม
มันชอบซิกแพคมันชอบซิกแพค
<laughs> หวานเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาบินบินบินไปก่อนก็ได้นะเขาคงไม่ทำร้ายเรา
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว มันเขาไม่ทำลายเราค่ะ
<laughs> เอาแค่แบบมาทำความรู้จัก
ใช่
เอาวิ่งไปแล้ว
ไปแล้วเขาไปแล้ว
ครับก็ เมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้วนะฮะ
บอกว่าประสบความสำเร็จสำหรับพี่เดี่ยวเรื่องนี้
<laughs> อ๋อใช่เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรา
อ๋อเขามาหาเรา เออเขากลับไปที่เดิม
อย่างที่บอกครับว่า ทุกคนได้ดูตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนปัจจุบัน แล้วก็คอมเมนต์ ทุกตัวละครเลย ว่ามีความชื่นชอบยังไง นะครับ โดยเฉพาะการทำให้เฮียต้าเนี่ยออกจากทีวีมาเหมือนเป็นพี่พี่น้องๆของทุกคน อันนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่าง เต็มที่แล้วก็คาดหวังว่าจะให้ทุกคนมีความสุขแหละนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มามากกว่านั้นคือเขามีความสุขมากกว่าที่เราคาดไว้ แล้วก็ช่วงไหนที่ละครเรามีความสุขก็อยากให้มีความสุขด้วย <laughs> ช่วงไหนที่มีความทุกข์ก็อยากให้ก็ไม่ใช่อยากให้ช่วงไหนที่เรามีในละครมีความทุกข์ทุกคนทุกข์กับเรา ช่วงไหนสมหวัง <laughs> เฮ้ยจะกัดไว้เอ้ย เกาะเริ่มเกาะแล้วอะช่วงไหนที่แบบ เราสมหวังใช่ไหมครับ
แกออกมาก่อน
มันตามไม่เดี่ยวอ่ะ
ตกใจ
พึ่ง
ครับ
อ๋อเป็นโดรน
ขอ อนุญาตอ๋อเป็นกล้องโดรนครับ ช่วงไหนที่เรายิ้มใช่ไหมฮะ แฟนแฟนก็ยิ้มด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จบสักที
เอ้ย
แล้วมันไม่ไปไหน
เอ้ย ตายเลยเหรอ
น่ารักจังอ่ะ เกิดการ
ตกใจ
ยังหรอกยังไม่ตาย
นางไปแล้วนางไปแล้วนางไปแล้วโอเค
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ครับ
อ่าโอเค
พูดไม่จบสักที
อ่ะ
อะไรพอละ
ครับใช่ไหมฮะ
จบละครยัง
ก็พอคือทุกๆอารมณ์ของในละครนะครับแฟนๆจะมีอารมณ์ร่วมหมดเลยร้องไห้กับเราเสียใจกับเรายิ้มกับเรา in love กับเราอันนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จมากๆจริงๆครับแต่ว่าในการประสบความสำเร็จตรงนี้ทำให้เราต้องพัฒนาต่อเนื่องเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆครับ
อีกเรื่องนึงกรี๊ดกร๊าดมากค่ะในไอจี
ครับ
ถอดเสื้อไว้
อ๋อ <laughs> คืออันเนี้ยถ้าสังเกตนะครับก่อนหน้านี้เราจะ
เป็นไงคะ
มีมาบ้างอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าผมมันเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำแต่ว่า
อืม
มีโอกาสที่จะไปว่ายน้ำอะครับ น้อยมากเพราะว่าเรายังสนุกกับการออกกำลังกายอื่นๆอยู่มีแต่ฟุตบอลมีอะไรต่างๆแต่พอตอนเนี้ยอายุเราก็เริ่มมากขึ้นนิดนึงเนอะเราก็ทำงานเยอะขึ้นด้วยครับเลยหาอะไรที่
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยออกกำลังกายแต่ว่าเราจะมีโอกาสบาดเจ็บน้อยหรือไม่มีโอกาสบาดเจ็บเลยดังนั้นกีฬาปะทะตอนนี้ผมก็จะแบบ
พักไว้ก่อน
เลิกอย่างเช่นบาสฟุตบอลเราพักไว้ก่อนปีนผาอะไรเงี้ยครับก็เลย เราเลือกว่ากีฬาอะไรดีที่ไม่ปะทะเราก็มองออกว่ายน้ำเพราะหนึ่งเราชอบสองคือน้ำเขาพยุงอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราไม่แบบไปกระโดดแรงๆหรือเล่นอะไรที่เกินกว่าร่างกายเราไหวอย่างเงี้ยก็ไม่อันตรายทีนี้พอว่ายน้ำปุ๊บเราได้
อืม
cardio ได้หัวใจจริงแต่ว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อเราก็ต้องยังต้องมี
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่า
มาเป็นลูกๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ใช่ไหมครับผมก็เลยเอาที่เราออกกำลังกายที่เป็น bodyweight นะครับ
อ่า
sit up วิดพื้นต่างๆเนี่ยมารวมอยู่กับการว่ายน้ำด้วย ก็ว่ายน้ำขึ้นมา sit up วิดพื้นกลับลงไปเซตที่2เป็นท่าผีเสื้อขึ้นมา sit up วิดพื้นลงไปเซตที่3กรรเชียงอะไรแบบนี้ครับ
แฟนๆถามว่า
ก็เลยได้เป็นเซตนั้นมา
จะได้เห็นเรื่อยๆใช่ไหมคะว่ายน้ำ
ก็จะได้เห็นเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ายังไม่เบื่อกันนะครับถ้ายังไม่เบื่อกันนะก็เพราะว่าพอมันทำลงไปแล้วแล้ว
เออ
มีแฟนๆแบบชอบว่าพี่เดี๋ยวหนูทำตามได้ไหมท่านี้ผู้หญิงทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆผู้ชายเข้ามาผมว่า
เออ เออ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่า ผมก็ดูเพื่อนๆคนอื่นเยอะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศทั้งเทรนเนอร์เงี้ยพอมีอะไรดีๆเข้ามาแชร์กันมันก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเหมาะกับ
อืม
น้องๆคนนั้นๆหรือเหมาะกับเราซึ่งเอามารวมกันก็ได้
อืม มันเหมือนเราก็อยากจะเป็นโค้ชให้คนอื่นแบบเป็นตัวอย่าง
คือขอเป็นแบบแค่แบบนำเสน
อ่า
อในสไตล์ของเราอย่างเงี้ยแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีซิทอัพวิดพื้นอะไรทั้งสระตื้นสระ
คอมเมนต์
เออ
ลึกอะไรเงี้ยเราก็ปกติเราทำอยู่แล้วเนอะก็ลองเก็บภาพมาไว้บ้างดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออพอมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเราแบบอยากทำตามพี่เดี่ยวอย่างเงี้ยมันภูมิใจไหมแบบเฮ้ยแบบ
คอมเมนต์เยอะไหม
ดีใจดีใจ
เราเป็นหนึ่ง inspiration ให้เขาได้ออกกำลังกาย
ครับดีใจมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับมันทำให้ผมแบบว่ามีคนชอบแบบเดียวกับเราเนอะแล้วก็ถ้าเขาทำแล้วเขามีประโยชน์ด้วยยิ่งดีเลยครับแต่ว่าโดยทุกคลิปผมจะเน้นที่ทุกคนทำได้ง่ายๆแล้วก็ปลอดภัย
อืม อืม อืม
อันนี้สำคัญ
นอกจากคนทำตามแล้วมีคนแบบโฟกัสเลยหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับอันนี้เราก็เขินด้วยนะ <laughs> มีความเขินแต่ก็ยังดีใจตรงที่ว่าน้องๆเขาติดตามเรามาใช่ไหมติดตามมาตลอดแล้วก็ ตอนนี้เราเหมือนว่าอายุเยอะขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในจุดที่น้องๆมองว่าโอเคอยู่พอสมควรเราก็ดีใจแล้วครับ <laughs>
เออมีคนแซวเยอะไหมคะ
มีเยอะพอสมควร
แต่เขาแบบว่าไม่เขินจนไม่แบบไม่กล้าถอดเลยก็ยัง
อ๋อไม่เพราะว่าเราอยู่ในสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำก็ต้องเป็นชุดประมาณนี้อย่างเงี้ยผมว่ามันโอเค <laughs> อาจารย์
เฮียจ๋า
<laughs> เขินเลยอันนี้ถูกแซวจากด้านข้าง
เออ
<laughs> น่ารักมากๆก็ตามจังหวะและโอกาสแหละครับผม
อืม
เราก็จะมีเก็บไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยๆตัดออกมาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราก็ต้องแบบ create ท่าอะไรใหม่ๆด้วยเดี๋ยวแฟนๆจะเบื่ออย่างเงี้ยครับ
อืมมีเกรดท่าด้วยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวที่บอกว่าแบบว่าไม่ปะทะกับแบบกีฬาแรงๆก่อนหน้านี้พี่เดี๋ยวไปเจออะไรมา
คือบาดเจ็บอะไรไหมคะ
คือผมอะลองสังเกตตัวเองครับหลังๆเนี่ยมันจะบาดเจ็บเองอะครับบาดเจ็บโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่นเราเตะฟุตบอล ไม่ได้กระแทกอะไรกับเพื่อนๆหรอกครับบางทีกระโดดขึ้นไปโหม่งลงมาขาพลิก
อ๋อ
เนี่ยครับมันจะเป็นอะไรที่แบบโดนเองตลอด หรือบางทีวิ่งไป จังหวะเข่าบิดอะไรแบบนี้ครับปีนผา ปีนขึ้นไปถึงแล้วพอจังหวะลงพลาดอะไรแบบนี้มันก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นกีฬาประมาณเนี้ยเราพักก่อนดีกว่าเรา save ก่อนดีกว่าเพราะว่าพอบาดเจ็บปุ๊บหนึ่งคือเราทำงานไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ สองคือตอนนี้กล้ามเนื้อเราก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าแต่ก่อน แล้วเราก็เลยเลือกจุดที่ว่าอันไหนที่ได้สุขภาพแล้วก็ปลอดภัยแล้วเรา ยังคงความเป็นเราอยู่ที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ ส่งต้องให้ยังอยู่
ตอนนี้มันบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยมีก็คือถ้าบาดเจ็บก็คือจากบางทีเราโหมไปไงครับตอนนี้ก็พยายามปรับอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมถ้าวันไหนเราทำงานเยอะเราก็เน้นน้อยๆหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนเวลาออกกำลังกายครับจะไม่ค่อยยั้งคือใส่เต็มตลอดแล้วพอ
ไม่ เต็มที่ เออ
จังหวะมันพลาดมันบาดเจ็บใช่หรือบางทีก็ปวดเมื่อยนานอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เบาแล้วฮะ
ก็เจ็บหนัก
อืม
เบาดูวันนี้งานเยอะเราแค่นี้พอเพราะว่าถ้าออกมากกว่านี้เนี่ยมันจะได้ผลเสียมากกว่าผลดีใช่ครับ
เจ็บ จะแต่งงานยังคะ
แต่งงานตอนนี้ยังครับ <laughs> แต่ว่ามีคุยเรื่องอนาคตเอาไว้ พอสมควร
ใกล้ๆยังคะ
ยังครับยังครับอีกหลายปีเหมือนกันเพราะว่าเพิ่นว่าพอมาเจอโควิดอะเนอะเหมือนผมว่าเหมือนหลายๆคนนะครับที่บางทีอาจต้องมีการชะลอ
อืม อืม
บางอย่างแล้วก็มีการเลื่อนบางอย่างออกไปครับ
แผน
แต่ก็ไปในทิศทางที่ดี
ก็คือก็ยังมีคุยแผนกันไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับมีการมองอนาคตร่วมกันแล้วว่าเอ้ยใครต้องการแบบไหนยังไง
อืม
นะครับ
คือเรียกว่าคุยเรื่องแผนงานเบาๆว่าเอยอยากได้แบบไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แผนงานยังไม่ลงลึกขนาดนั้นนะแต่ว่าคิดว่าจะเมื่อไหร่ด
อืม
อายุเท่าไหีร่ เออ
แต่งประมาณไหนเพราะว่าบางทีเราน้องๆเราเพื่อนๆแต่งงานกันไปอย่างเงี้ยเราไปปุ๊บแล้วก็บางทีมันก็น่ารักดีเนอะ
อืม
โมเมนต์นี้มันดีจังเลย <laughs> โอ้โหถ้าสมมตินะถ้าสมมติผมมีลูก40อ่ะพอลูกเป็นหนุ่มอ่ะลูกก็20ผมก็60แล้ว
มีลูกไม่ทันใช้ป่ะคะ 10แล้ว
มันก็เยอะจริงๆเนาะ
เออ ใช่ไหมมันต้องเริ่มแล้ว
อันใช่ใช่ต้องเริ่มแล้ว <laughs> ตัวกองเชียร์บอกให้เริ่มแล้ว
เริ่มเลยไหมคะ
เออต้องเริ่มเลยค่ะ
ก็ ผมว่าอันนี้ดูไปตามจังหวะดีกว่าครับ
จริงๆอยากมีไหมคะพี่
จริงๆอะอยากมี อย่างที่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเด็กๆอะนะ
อืม
ลูกของคุณน้าคุณอาเด็กๆกับผมแบบ ช่วยเลี้ยงช่วยอะไรเงี้ยสมัยก่อนใช่ช่วย
ผ่านมือเรามาหมด
อืม
เลี้ยงช่วยนู่นนี่นั่นแล้วก็อย่างในเรื่องหมามีที่รักไงฮะก็มี ในเรื่องมีลูกแล้ว5 ขวบก็น่ารักมากเลยครับใช่เราชอบแต่ว่า
อืม
ในโอกาสจังหวะณเวลานั้นๆเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีใช่เพราะอย่างที่บอกคือเรื่องอายุด้วยหลายๆอย่างครับ
แฟนเขาก็ไม่ได้รีบใช่ไหม
ใช่ใช่แฟนผมไม่ได้เพราะว่า น้องห่างกับผมประมาณ8-9 ปี
เขาก็ยังเด็กได้อยู่
ก็ยังโอเคอยู่ใช่ใช่ยังมีเวลาที่ได้คุยแล้วก็ตัดสินใจเรื่องนี้กันอยู่ครับ
คบกันกี่ปีแล้วนะพี่
5ครับ5
คาดว่าจะอีกสักกี่ปีดีคะ
ที่ผมวางไว้คร่าวๆนะฮะ หมายถึงว่าเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยหลายๆอย่างด้วยครับที่พร้อมเลยน่าจะมี2-3 ปีครับผมใช่
แวบ
แบบแบบก็ครบแล้วใช่ไหม <laughs> ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ
เตรียมขอไว้บ้างหรือยัง
จ๋า
เตรียมขอไว้บ้างหรือยังขอไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอแต่ง
เตรียมขอ
จองไว้ก่อน
มีแค่เกริ่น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 
ลองก่อน
อ่า
เกริ่นเกริ่นมีคุยไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยว่าเราก็จะ เหมือนว่า
ตั้งความมั่นคง
อยากจะอยู่กันไปแบบยาวๆมีอนาคตที่ดีร่วมกันครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ